สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกับคุณตาคุณยายสองคนกับบรรยากาศเช้าเช้าที่ครัวคุณยายนะคะ เช้านี้ครัวคุณยายก็มีเมนูทำกับข้าวน้ำพริกกะทินะคะ ภาษาบ้านยายเขาเรียกจรกโดงอืมคุณยายเขาก็จะเรียกจรกโดงนะคะ อาหารพื้นบ้านของอำเภอกระสังบุรีรัมย์บ้านเรา วันนี้คุณยายทำจรกโดงใส่ปลาทูนึ่ง ปลาทูนึ่งแล้วก็ปลาทูเค็มด้วย <laughs> ของอร่อยในชุมชนบ้านคุณยายนะคะ ของอร่อยอร่อย น้ำพริกกะทิภาษาบ้านยายเขาจะเรียกจรกโดง นี่จิ้มผักต้มอืมคุณตาก็ได้ หน่อไม้มาจากบ้านสวน ได้บวบได้นั่นนิดนี่หน่อยมา คุณยายก็มาแปรรูปเป็นอาหารการกินนะคะ ครัวคุณยาย คุณยายคุณตา กินกันอยู่สองคนอยู่กันสองคน ลูกเต้าเขาก็มีการงานกันหมดแล้ว แยกครัวเรือนแล้ว แต่เขาก็เลี้ยงดูดีนะคะ ลูกหลานคุณยาย <laughs> เขาไม่ได้ทอดทิ้งคุณ